คุณผู้ชมอาจเคยได้ยินเรื่องราวของเปรตวัดสุทัศน์หรือเปรตหอนาฬิกากันมาบ้างแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมานำเสนอเรื่องราวของเปรตจากฝั่งต่างประเทศกันบ้างนะครับ ทุกท่านอาจเคยได้เห็นข่าวที่ปรากฏตามโซเชียล เรื่องราวของเด็กชายชาวลำปางคนหนึ่ง ปั้นดินน้ำมันที่มีรูปร่างแขนขายาวคล้ายเปรต ซึ่งชาวเน็ตได้ลงความเห็นว่าสิ่งที่เด็กชายคนนั้นปั้นขึ้นมาคือ Siren Head หรือเปรตหัวลำโพง Siren Head หรือเปรตหัวลำโพง เจ้าเปรตฝรั่งสุดเฮี้ยน เป็นสิ่งมีชีวิตปริศนา ที่หลบซ่อนตามเสาไฟและต้นไม้ใหญ่ รูปร่างของมันสูงใหญ่ประมาณ 12 เมตร มีท่อนแขนและขาที่เรียวยาว ลำตัวผอมซูบ มีฝ่ามือเรียวใหญ่น่ากลัว มีฟันที่แหลมคม และมีหัวเป็นลำโพงขนาดใหญ่ ว่ากันว่าเจ้าเปรตหัวลำโพง มันจะสะกดรอยตามเหยื่อในยามค่ำคืน โดยการหลอกเหยื่อของมันคือ การใช้เสียงจากลำโพงขนาดใหญ่บนหัวของมัน ปลอมเป็นเสียงต่างๆ เช่น เสียงคนในครอบครัว เสียงคนร้องขอความช่วยเหลือ เสียงสัตว์ และเมื่อเหยื่อเดินมาติดกับของมัน มันก็จะตะครุบเหยื่ออย่างรวดเร็ว และฉีกกินอย่างโหดเหี้ยม นอกจากนั้นเสียงของเปรตหัวลำโพง ยังสามารถสอดแทรกผ่านเสียงตามสาย เช่น ลำโพง วิทยุ เพื่อจัดการเหยื่อได้อีกด้วย ใครที่ได้ยินเสียงแหลมเล็กของมัน ก็จะปวดหู ปวดหัว จนเส้นเลือดในสมองแตกตาย แต่เรื่องจริงของ Siren Head หรือเปรตหัวลำโพง เป็นเพียงผลงานศิลปะของ trevor henderson ศิลปินชาวแคนาดา ที่เป็นกระแสฮือฮาในทวิตเตอร์จนโด่งดังไปทั่วโลกในปี 2018 เขาได้สร้างสรรค์ภาพสัตว์ประหลาดสุดสยองที่มีลักษณะเหมือนเปรต สูงใหญ่ และมือหัวเป็นลำโพง แล้วเรียกมันว่า Siren Head ก่อนที่จะโพสต์ลงในสื่อส่วนตัว และทำให้เจ้าอสูรร้ายกลายเป็นที่รู้จักอย่างไม่คาดฝัน โดยผลงานของเขานั้นจะตัดต่อเจ้า Siren Head ยืนอยู่ในที่ต่างๆ เช่น เสาไฟ ต้นไม้ สุสาน และสถานที่อื่นๆ หลังจากที่ภาพ Siren Head ถูกปล่อยสู่โลกโซเชียล เรื่องเล่าของเปรตสุดสยองได้ถูกสร้างเป็นเกมในปีเดียวกันนั้น ตอนแรกๆก็ไม่ได้รับความนิยมเท่าไหร่ จนกระทั่ง 31 ตุลาคม Modus Interactive ได้เผยแพร่เกม Siren Head ซึ่งมีกราฟิกเหมือนกับ PlayStation 1 สามารถเล่นได้ใน Windows และ Mac OS และต่อมาก็มีเกม Siren Head 1995 ตามมา และความนิยมของวิดีโอเกมทำให้เปรตหัวลำโพงเป็นที่รู้จักมากขึ้น หลังจากนั้นในช่วงเดือนเมษายน 2020 ก็มีผู้อ้างว่าสามารถถ่ายวิดีโอของเจ้าเปรตหัวลำโพงได้ มันปรากฏตัวในสถานที่ต่างๆ ในคลิปนั้นเจ้าเปรตหัวลำโพงได้ปรากฏตัว พร้อมกับเสียงเตือนภัยดังสนั่น แต่ภายหลังมีคนพิสูจน์ได้ว่ามันเป็นเพียงวิดีโอที่ตัดต่อขึ้นมานั่นเอง